ก็งานวันนี้นะคะเป็นงาน mami X บอสโนอึล Puppy Love Day ค่ะ ก็จะเป็นงาน fan meet ของทั้งคุณบอสคุณโนอึลเป็นพรีเซนเตอร์ลิป mami Puppy Love Tint ของเราค่ะ จากที่ได้เคยเจอทั้งสองท่านมาก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกพรีเซนเตอร์ค่ะ เราได้เห็นว่าเขาเขาดูเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเริ่มดูแลผิวพรรณของตัวเอง แล้วเขาก็มีค่อนข้างหลากหลายมุมของเขาได้เห็นความมุ่งมั่นของเขา มุมน่ารักของเขามุมสดใสของเขาก็ค่อนข้างครบครันดูเหมาะสมกับแบรนด์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ mami Puppy Love Tint นะคะ เรายังคงคอนเซปต์ของความเป็นธรรมชาติ ซึ่งส่วนผสมหลักของเราก็จะมีจากองุ่นแดง white strawberry โกจิเบอรี่แล้วก็อะโลเวล่าค่ะ แล้วก็เพนทาวินที่เป็นมอยส์เจอไรเซอร์จากข้าวโพด ซึ่งอันเนี้ยคอนเซปต์ของแบรนด์ แต่ว่าในคอนเซปต์ของตัวลิปอะค่ะ เพราะว่าเราอยากจะขยายกลุ่มลูกค้าให้กว้างมากยิ่งขึ้น ไปตั้งแต่น้องๆนักเรียน นักศึกษาจนไปถึงวัยทำงาน ก็เลยมามานั่งคิดกันดูว่าอะไรที่จะสามารถเชื่อมกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยได้ทั้งหมด ลงเอยกันด้วยที่ว่าเป็นความรักที่น่าจะลิงก์เขาได้ แล้วก็ย้อนกลับไปถึง puppy love ความรักในวัยเด็กที่หลาย ๆ ท่านน่าจะได้มีประสบการณ์มาก่อนแล้ว ก็เลยเป็นจุดเชื่อมโยงของเราระหว่างผลิตภัณฑ์ไปถึงลูกค้าทุก ๆ กลุ่มของเราค่ะ
ก่อนอื่นครับ <laughs> ดีใจครับ
<laughs>
อันที่รู้ว่าตัวเองได้กับบอสก็แบบดีใจมาก แล้วก็แบบเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเราเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ รู้ก็จะทำให้เต็มที่ในฐานะพรีเซนเตอร์เลยครับผม
ใช่ครับผมก็ดีใจเช่นกันครับดีใจก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่แบบที่เราเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกด้วยกับมามิด้วยก็ต้องขอบคุณทางมามินะครับขอบคุณขอบคุณอ่า คุณแพตตี้นะครับผมที่เลือกพวกเราที่ให้โอกาสพวกเราเนาะก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วงานในวันเนี้ยพวกเราก็จะส่งมอบความสุขความน่ารักความสดใสให้สมกับ Puppy Love แน่นอนครับ
จริง
ทาแล้วครับ
ใช่
ของผมก็คือใช้จริงๆคือติดติดติดตัวไว้เลยติดบนรถไว้ด้วยติดทั้งบนตัวไว้ด้วยเงี้ยเพราะว่าแบบคือเหมือนแบบช่วงนี้เราเราทำงานบ่อยเราใช้เหมือนเราต้องใช้ลิปอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันวันไหนที่เราไม่ได้ makeup อ่ะเราก็ต้องแบบคือถ้าปากเราแบบรู้สึกว่าสีซีดหน่อยเราก็เริ่มแบบไม่ค่อย self แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าติดมา
ๆชมพูขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับคือมันก็คือทาปุ๊บหน้าก็คือแบบเหมือนขาวสว่างขึ้นด้วยใช่ครับ
อ่ะแล้วน้องอื่น
เหมือนกันครับผมก็จะพกติดตัวตลอดเวลา แล้วก็จะมีสีหนึ่งที่แบบผมใช้เป็นประจำเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น daily use ที่ดีมากๆเลยผมแบบใช้เป็น Sweet Talk ครับผมก็ทาตลอดเพราะว่าผมเป็นคนชอบเลียปากแล้วปากก็จะแห้ง
เราเรียกอะ
ใช่ครับผมก็เลยมันแบบอุ๊ยแต่อร่อยนะ
<laughs>
สีสวยด้วยแล้วก็แบบรสชาติดีด้วยครับ
อืม
ก็จะมีความสนุกความหลากหลายเนาะความความน่ารักหรือความใกล้ชิดกับแฟนๆเนี่ยครับผมก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่าเราเพราะว่าพวกเราทั้งสองคนเนี่ยมีเซอร์ไพรส์มากๆเลยจริงๆมีเซอร์ไพรส์แบบว่าทั้งเรื่องของเพลงเนาะเรื่องของโชว์ต่างๆเรื่องของเกมต่างๆพูดเลยว่าพวกเราก็ไม่เคยที่จะแบบทำแบบเล่นแบบนี้ที่ไหนเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นครั้งแรกของพวกเราก็อยากจะฝากด้วยครับผม
อืม
ครับผมก็รับรองว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยประทับใจแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเกมหรือเพลงต้องบอกว่าทางเราแล้วก็ทางแบรนด์มามี่เนี่ยก็ตั้งใจจะแบบเตรียมมาเพื่อให้แฟนคลับทุกคนได้มีความสุขที่สุดแน่นอนครับ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์เราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างสำหรับปีนี้
ก็ปีนี้นะคะก็ตั้งเป้าไว้ให้เติบโตมากขึ้นจากจากปีก่อนตอนนี้แบรนด์มามิจะครบจะครบปีแล้วค่ะเราก็ตั้งเป้าว่าเราอยากจะขยับขยับขยายเติบโตไปทั้งประเทศเพื่อนบ้านไปประเทศจีนค่ะแล้วก็ที่สำคัญปีนี้ค่ะเรามีเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ด้วยไม่ว่าจะเป็นกันแดดแล้วก็จะเซรั่มสูตรใหม่แล้วก็เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ในส่วนของลิปด้วยจะมี lip care ออกมาให้ทั้งทั้งสองท่านได้ได้ถือด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็มีหลากหลายพวก body care ต่างๆก็จะเริ่มโฟกัสตอนนี้ได้เริ่มติดต่อกันที่โรงงานเกาหลีเริ่มผลิตสูตรแล้วด้วยค่ะก็ทั้งหลอดทั้งปีมีกิจกรรมแน่นอนค่ะ
อืม
ก็ฝากมามิ Puppy Love Tint ของพวกเราด้วยนะครับผมก็มี
อ่าใช่ครับ
สาม สีให้เลือกด้วยกันนะครับ ได้แก่ Fancy You Sweet Talk แล้วก็ Late Night นะครับผมก็สวยทั้งหมดเลยนะครับผมผสมกันก็ยิ่งสวยกันไปใหญ่นะครับผม
ใช่แล้วครับถ้าถ้าสมมติว่าเลือกไม่ถูกว่าใช้ลิปสีอะไรเนี่ยก็เลือกทุกสีได้เลยเนาะมีสามสีผสมกันได้หมดเลยนะครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Mami Cos Official นะครับผม